บทนำ ข่าวใหญ่ที่สะเทือนทั้งภูมิภาคในปี 2025 กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เมื่อมีรายงานจากหลายแหล่งข่าวว่ารัสเซียเตรียมส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ให้ประเทศไทย ข่าวนี้สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นที่จับตามองของมหาอำนาจทั่วโลก เพราะ 400 ถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในยุคปัจจุบัน เทียบเท่ากับระบบเพทริอตของสหรัฐ หรือแม้แต่เหนือกว่าด้วยซ้ำในบางด้าน แต่ความจริงคืออะไร ไทยกำลังจะได้รับ S-400 จริงหรือ และถ้าใช่ ผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในอาเซียนจะรุนแรงเพียงใด ระบบ 400 คืออะไร S-400 Triumph หรือชื่อในรัสเซีย 400 Triumph คือระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยบริษัท NY ของรัสเซีย โดยออกแบบมาเพื่อทำลายเครื่องบินรบ ขีปนาวุธร่อน ขีปนาวุธพิสัยกลาง และแม้แต่เป้าหมายที่บินในระดับอวกาศต่อ S-400 สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 600 กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะสูงสุดถึง 400 กิโลเมตร ด้วยขีปนาวุธรุ่น 40N6 ซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่ทรงอานุภาพที่สุดในโลกสิ่งที่ทำให้ S-400 โดดเด่นคือความสามารถในการโจมตีหลายเป้าหมายพร้อมกัน และรองรับขีปนาวุธหลายชนิดในระบบเดียว ตั้งแต่ระยะใกล้กลางไปจนถึงระยะไกล ซึ่งทำให้กองทัพที่ครอบครองระบบนี้สามารถสร้างเกราะป้องกันทางอากาศแบบชั้นต่อชั้นได้อย่างแท้จริง ไทยทำไมถึงสนใจ S-400 ประเทศไทยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่ยังคงพึ่งพาเทคโนโลยีจากสหรัฐและจีนเช่นระบบ K-1C จากจีน หรือระบบฮอครุ่นเก่าจากอเมริกา ซึ่งบางส่วนใช้งานมานานหลายสิบปี ด้วยสถานการณ์โลกที่ไม่แน่นอนและภัยคุกคามทางอากาศที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั้งโดรนติดอาวุธ ขีปนาวุธร่อน และเครื่องบินล่องหนประเทศไทย จึงต้องมองหาระบบที่มีศักยภาพสูงขึ้นเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในอนาคต S-400 จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะมีเทคโนโลยีล้ำหน้าแล้ว ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ของไทยได้ในระดับหนึ่ง อีกทั้งรัสเซียยังมีท่าทีพร้อมจะถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนให้กับประเทศคู่ค้า ซึ่งอาจเปิดโอกาสให้ไทยพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยของตนเองในอนาคต ข่าวลือหรือความจริง รัสเซียพร้อมส่งมอบปี 2025 รายงานจากสื่อระหว่างประเทศหลายแห่งระบุว่าการเจรจาระหว่างไทยและรัสเซียเกี่ยวกับระบบ 400 มีความคืบหน้าอย่างมากตั้งแต่ช่วงปลายปี 2024 โดยมีการหารือเชิงลึกในระดับกลาโหมและการต่างประเทศบางแหล่งข่าวอ้างว่าไทยอาจได้รับระบบชุดแรก